จอดได้เลย คันไหนว่างไปขึ้นแล้วขับไปจอดได้เลยครับ แบ็คเดี๋ยวเพื่อนมาแล้วบอกผมนะผมรอ
หน่วยงานขึ้นได้เลยไหมครับเนี่ย
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลย
เอาแข่ง
แบ็คไหนอ่ะ
เนี่ยมามาแล้วพี่ต้ามาแล้วครับมาแล้วครับ
มาครับเดี๋ยวคันไหนว่างขึ้นขับขึ้นขับ แล้วขับไปจอดตรงรถเมล์ได้เลยครับ
ผมยิงตกแล้วผมแย่งรถได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแล้วนะพี่หนูจะไปเล่นละ
ลั่นมากสนาม
เดี๋ยวแบ็คต้องไปดูข้างในก่อนพวกแบบบูธอะไรพวกเนี้ยมี
โอ้มีลูกเล่นด้วยเหรอครับ
มีบูธแบบความเร็ว
ฮะ รถแต่รอรถ
รอรถโอ้โหน่ารัก ให้ผมเอาด้วยดีกว่าคนดูจะได้เห็นนะ เอาเลยหยิบเลยเนี่ยว่างหลายคันเลย
พี่จีเข้ามาอยู่ข้างหน้าจะได้ไปก่อนเนี่ย
ข้างหน้าโดนชนนะดิข้างหน้าโดนชนนะดิ
ถอยละถอยละถอยละ
ใครแย่งอ่ะ ไปข้างหลังสิ
โหลพี่ดิด
เหมือนมาริโอไงไม่รู้
เบ๊บอะเบ๊บไม่มาเหรอเบ๊บ
เล่น
มาเลย
ตามมัน
เรามีแค่นี้เหรอ
ใครไปก่อนไปก่อนเลยเด้อ
พร้อมไหมครับ
ข้างหลังยังมีอยู่ข้างหลังยังมีอยู่
รถเมล์หายแล้วเริ่มเลยนะครับ
เดี๋ยวข้างหลังเขาข้างหลังมีอยู่นี่เต็งหลังมีอีกนะหลังมีอีกป่ะนั่นน่ะนะข้างหลังอ่ะ
พี่แล้วก่อนพี่
น้ำมันจะหมดแล้วครับ
ขับตามก้อนนะ
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อม
ขับตามหนูนะพี่ขับตามหนู
สองสาม
ไป ไม่ชนแหละใครชนชนเลยเด้อ อุ้ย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  บอกแล้ว
โอ้โหชนกันเละเทะ
พี่เหยียบไอ้เขียวๆแล้วมันจะพุ่ง
ลักษณะเหมือนรถบัมป์ว่ะ
ไปอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เหมือนรถบัมป์มากกว่ารถแข่งอ่ะ
พี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ คุณผู้หญิงเต้นใจอยู่ทางนู้น
โอ้พี่ต้า พี่ รถพังเลยเนี่ย
โอ้รถพังว่ะ
วูด วูด โอ้ยแรงเกิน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 
แม่รถพังเหรอ พัง
ไหนอ่ะ
โอ้ยไก่แวงชนกูวะ รออะไรสัส
รางวัลคุ้มกล่องค่าซ่อมรถปะเนี่ย
เฮ้ยผมติด top 5นะ
ระเบิดอ่ะเมื่อกี้
มีระเบิดด้วย
กล่องซ่อมมาอยู่สองกล่องรั่วเลย
รถหนูติด ชนหนูหน่อย
ชนให้หน่อยชนให้เขาหน่อย
ขอบคุณ
เมื่อยมันระเบิดคันนึงว่ะเมื่อยเอาออกได้ไหมหรือว่าแบบเบิดเขาใหม่ได้ไหม
เอาไปใหม่เอาไป
เอาอันใหม่แล้วอันนี้เอาออกได้ไหมเกะกะ
ครับเดี๋ยวผมรู้
อุ้ยขอโทษครับ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้ว่ะต้องซ่อมว่ะไม่งั้นมันเหินเบาว่ะ เยี่ยมไปอ่ะ เฮ้ยกล่องเหี้ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครกดหัวกู เอาทางไหนวะ เออ พุ่งไปเลยจู้
มันระเบิด
เฮียแมปไม่โหลด น่าจะมีคนเดินอยู่นะเต้เช็คดูไหม อันนี้ใครที่หนึ่งครับเนี่ย
นี่ครับ
อีกแล้วเหรอใช่เปล่า มันไหมมันไหม
มันนะพี่
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหม
เอาอีก
รอบ
อีกรอบ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ขอแก้มือครับขอแก้
มาอีกรอบนะเดี๋ยวรับของเสร็จแล้วอีกรอบนะอีกรอบนะ อะไรทั้งไหนใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับไปให้ไปรอกลับไปรอที่เดิมเนาะ
เอออยู่ตรงไหนวะที่สตาร์ทอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยนั่นตรงรถเนี่ยข้างหน้าพี่มาฝั่ง
อ่ะครับคุณผู้หญิงเล่นไหมมาได้อีกรอบนึง
เล่นได้ไหม
มาเชิญครับเชิญครับมา
แจกของพี่ผมดูโอเดย์อยู่ เดี๋ยวเผื่อมีคนโกง ใช่ใช่ใช่
น่าจะเพิ่มกิจกรรมแบบนี้ในเมืองออโต้เนาะสนุกดีนะอ่ะมาเล่นแล้วได้ลงมีอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับเดือนหนึ่งมี2 ครั้งกิจกรรมนี้
ต้องเปิดหน้ายางก่อนเวลาการ burn น่ะเราเวลาเราแข่งอ่ะมันต้องมีการ burn หน้ายางก่อน
กองหมดหรือยังเนี่ย
โอ้ผม take เดียวเลยพี่ผมยังไม่ชนเลย
ของมันคุ้มค่าซ่อมคุณไหมเนี่ย
copper 6อ่ะพี่
ได้อยู่ก็ได้อยู่ อนุกนุกอนุกนุกได้อยู่ มันเยอะไปคราวหน้าพี่ต้องจำกัดสัก30 คันนะ
ใช่ครับพี่ต้องแบบลงชื่อเป็นแก๊งเป็นประชาชนต้องแก๊งก็เต็ม
ตอนแรกเห็นไม่มีคนไงก็เลยแบบเรียกหน่วยงานมารวมเลยดีกว่า
อ๋อ พี่ก็ต้องแบบประชาชน30 คนแก๊งก็แทนตัวแทนแก๊งละ2 คนหรือว่า1 คนก็ได้พี่
เดี๋ยวจะมีลักษณะแบบนี้เป็นมอเตอร์คอร์สด้วยนะ
ได้ครับพี่เพียวครับโอ้ยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ รังสรรค์ของดีๆมาให้ครับ
แหม แม็กอันดับหนึ่งได้ไงวะไม่โดนชนเลยเหรอ
ผมเรียนไทยครับสายผ่านตลอดพี่
ทำดีดี เรียกอะไรพี่ ไม่รู้อ่ะ ไม่สามารถกิฟได้ ลองยัดตัวไป
ไอ้ตรงที่พี่งงใช่ไหม
มองไม่เห็น
ทำเหมือนแข่งรถดีเลย ล้วนดับด้วย พอมีอะไรให้ทำแบบนี้ก็ได้ดูใช่ใช่ครับใช่
เคสเนี้ยผมชอบเลยเวลาไล่เคสคันเนี้ยขออนุญาตบัมนะ
ชอบดิหัวทิ่มแน่นอนนะดิหัวทิ่ม ไม่น่าได้โดนยิง
เนี่ยเราเขาก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยตำรวจแก๊ง
พี่มาเล่นไม่ทันเลยอ่ะ
มีอีกรอบมีอีกรอบ
โอเค
กิจกรรมโดดร่มยิงเหรอมีครับมีแน่มีแน่ เดี๋ยวขอปรึกษากับ แอดมินเราก่อนพวกเต็งพวกเจนะพวกครีมอะ
เดี๋ยวผมงอมว่ะโดน
มีอีกรอบครับมีอีกรอบมีอีกรอบมีอีกรอบรอบนี้ผมว่าจะออกหลังๆเนี่ยไม่อยากไปชน เพราะว่าผมว่าซ่อมมันเสียเวลากว่าโดนชนเว้ยถ้าเราไม่ซ่อมก็น่าจะต้นๆปะ
จริงพี่
ผมเข้ามาที่สองผมบอกเขาบอกว่าผมมาแซงอ่ะพี่โทเบียส พี่เคที ผมเข้ามาที่สองก็นายกก็เช็คกันนี่ผมก็เข้ามาที่สองสามใช่ไหม
ใช่เหรอเราบอกเขายังบอกเขายัง
บอกเขาแล้วเขามากล่าวหาผมเอาทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่มีอีกรอบมีเรื่อยๆมีเรื่อย
ขายเลข5กล่องครับมีใครรับไหม
เท่าไหร่ครับเรทเท่าไหร่
เอาเลยครับตอนนี้
copper 8 อัน8 กล่อง
อ๋อถ้า8 อันนี้
8 อันไม่ได้น่าได้ค่ากล่องซ่อมนะครับ
8
ค่ากล่องซ่อมเกิน
8 อันนี้เอาเป็นเงิน10,000ดีกว่า
ได้อะไรอ่ะแบก
ได้พี่ซ่อมทีเดียว
กี่กล่อง
10 กล่อง
โอ้โหต้องเรียกเสียแล้วมั้ง
โอ้โหพี่ได้เงินส่งแก๊ง
เงินส่งแก๊ง
เปิดยังไง
นายกเขาเติมเลือดให้ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
เติมเลือดให้ได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวรอเขามาครับ เขาน่าจะเคลียร์รางวัลแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเผื่อเขาเอาแมปทิ้งไว้แบบนี้เองจะเอาคนมาอุ้มเอ๋อในนี้ไหม
ผมมันจะต้องผมว่ามีอ่ะผมว่ามีแน่แหละมันมีแน่แหละผมว่านะ
เผลอๆคืนนี้แม่งเอาแท็กมา test กันแล้วเดี๋ยวกูดูทรงไร
มัน test แน่แหละผมว่านะตำรวจปวดหัวผมว่าน่าจะวนกันอยู่ในนี้แหละ
หรือใครมีโคคาร์ของตัวเองมาขี่เล่นได้นะมาแข่งกันเองได้
แท็กจัดเลยนะ
เดี๋ยวทางมันจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์ครับทุกสัปดาห์อาทิตย์เว้นอาทิตย์ใช่ แต่ว่ามันค่อนข้างเหนื่อยแอดมินก็เลยแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์ดีกว่าแต่ทางจะเปลี่ยนตลอดไม่ให้จำพอคนเริ่มจำ map ได้แล้วจะเปลี่ยนทางครับ แต่มีโคคาร์อะไรมาขับเล่นได้เอาออก6 โมง
โอเคครับ ชื่ออะไรครับ
พี่สบตาปะ เราจะไป
ความฟาร์มเดี๋ยวมาก่อนอ่ะ เสร็จแล้วนี่แจกเสร็จแล้ว
ไม่มีรถ
เดี๋ยวใครเลื่อนรถเดี๋ยวให้เขานายกน่าจะ เติมได้นะ เอออยากแบบว่าให้แบบ ให้แก๊งใหญ่ๆมาร่วมกันบ้างอ่ะอย่างเช่นพวกตอสอะไรเงี้ยตอสเกตอ่ะมาร่วมแข่งด้วยเว้ยอยากให้เขามาแข่งด้วย
อันนี้จะเล่น
เมื่อเขาใช่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อขอนี่แล้ว
เขาถามว่ามันเติมเลือดให้เขาได้ไหมไหนเลือดเขาเสีย
เขาได้เดี๋ยวให้เติมให้
โอเค งั้นเบิกรถแล้วก็เอารถไปจอดตรงรถบัสเหมือนเดิมไหม
รถใหม่จะได้ไม่ต้องซ่อมหรือว่า
เบิกใหม่ไปเลยไหมล่ะ
ใครที่ขี่อยู่ไม่ลงก็ซ่อมเองละกันนะจะได้เร็ว
แก๊ปบอกเขาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เล่นดีกว่ามันได้ตังค์
โอเคครับ
เล่นดีกว่ามันได้ตังค์ใครพูดไว้สัตว์
ต้าอยู่ไหมครับในทวิตเตอร์ครับพี่
โอเคครับโอเค3329
พี่ต้า
ครับ
อยู่ไหนพี่
อยู่แข่งโคคาร์ฟ้ามาเด้ฟ้ามาเด้
ไหนวะพี่
เดี๋ยวพี่ส่งจีให้6465
พี่ส่งมา
เต็งอย่าเพิ่งปล่อยนะพี่ขอถ่ายรูปแล้วก็ขอรอสายฟ้าด้วย โอเคนะครับ ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปผลตอบรับกิจกรรมหน่อยนะครับสักครู่นะ
ได้ครับ
ทำไมยังแย่งกันอยู่ข้างหน้าอีกไม่ชนกันเหมือนเดิมเหรอฮะหยอกกันแบบเนี้ย
ไม่คมอย่าปาดครับ
เดี๋ยวก็ชนกันอีกรอสักครู่นะครับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
ไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิง
เมื่ออย่าเพิ่งปล่อยนะพี่รอสายฟ้าด้วยสายฟ้ากำลังมา
เดี๋ยวให้
ฟ้าอยากเทส
เต็นปล่อย
ได้ครับ เบิกให้สายฟ้าคันหนึ่งมีแล้วปะ
เนี่ย
เดี๋ยวให้นายกถ่ายรูปสักครู่นะครับจอดสวยๆนายกถ่ายรูปหน่อยจอดนิ่งๆเหมือนมาริโอครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอาคนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
โทรศัพท์กูหลุดเลย มีคนมาเพิ่มเดี๋ยวพี่ไปเรียกเขาแป๊บนึงรอฟ้าด้วยนะ
นะครับ
แข่งก่อนฟ้าไม่คุย
ไหนก็มาแล้ว
เอาหน่อย
เฮ้ยฮัลโหลครับคุณชนไหมดิ
แต่เต้งอุ้มพี่หน่อยบอกเขารอฟังเสียงปืนดีกว่าไหมรอบนี้
เดี๋ยวเอารถก็ได้พี่
แล้วรถมันจะไป ได้
พร้อมไหมครับ 1 2 3
ไม่คมยา
ไปแล้วเต้ไปแล้วเต้ ไอ้ฟ้าโดนปั๊มไอ้ฟ้าไม่มีกล่องซ่อมแน่เลยกูว่า ไม่แบบว่าแค่ร่วมกิจกรรมเฉยๆครับแบบเอาพูดตรงๆเขาก็สตรีมเมอร์เขาก็แบบหน้าแบบมาเขาถ้าสมมติเขาว่างเขา อยากให้มา เนาะ
ตรงนี้มันโกงกันได้นะพี่
มีรัดเหรอ
นี่ไงมันเหินตรงเนี้ยแล้วก็กระโดดข้ามมา
อ๋อมีบ้านดูดิ
ต้องมายืนดู
นี่ไงมีคนเดินระเบิด เขาใหม่ไหม เขาต้องกลับไปที่เก่าไหม
ไม่พี่ให้เขาซ่อมนี่แหละเลย
เราเอาระเบิดซ่อมได้เหรอ เราดู
มันไม่กี่กรรมพี่ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ฟ้าตาย ไอ้ฟ้าตาย
ที่หนึ่งครับ อู้เกือบไปได้ที่หนึ่งแล้ว
ต่อแถวรอเลยครับต่อแถวรอเลยไปต่อตรงฟ้าฟ้าก็ได้เดี๋ยวรถมันชน ไปยืนต่อแถวรอเลยครับ ต่อแถวรอตรงนู้นเลยครับเรียงลำดับเลยครับ
ก่อนเลยครับก่อนเลยก่อน โอ้โทเบียสดับสามวันเนี้ย
ใช่
เออพี่ทีมาเร็วจังวะพี่ก็ดี
ถ้าเกิน10 คนแล้วต่อแถวใหม่เลยครับเพราะว่านอกนั้นจะได้เงินรางวัล ผู้เข้ารวมไปต่อแถวใหม่เลยครับถ้าเกิน10 คน
พี่กลับก่อนครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ฝั่งนี้เหรอ
อย่าแซงอย่าแซงสกายอย่าแซง
ไม่ได้แซงครับ
หยอกหยอก
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวรอ
อีกรอบนึงเหรอเต็นท์
อันนี้ให้เงินพี่ใช่ครับพี่ต้าให้
นี่ครับมาอีกแถวหนึ่งก็ได้เท่าไหร่นะรอบนี้
คนละหมื่นใช่พี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
มีแข่งเหรอ
พี่โจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอรถเมล์กลับเลยนะ
อ่ะนี่ครับ
อย่าลืมไปซ้อมกันมานะ แนวนี้มาบ่อยช่วงนี้ เมื่อแมปอยู่ถึง6 โมงเช้าเขามีโคคาร์ดเขามาขี่
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบนบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.